สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ บอกได้เลยว่าแหมมีซีรีส์จีน costume โบราณที่น่าดูมากๆนะคะ ที่ทั้งถ่ายทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยอัดแน่นมากกว่า ห้าสิบ เรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ ที่คาดว่าน่าจะออกอากาศเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็นักแสดงก็สวยหล่อมาแน่นๆเลยนะคะ แต่ว่าใน episode นี้หวานไม่สามารถจะมาแบบว่าแนะนำได้ถึง ห้าสิบ เรื่องบวกๆหรอกเพื่อนๆ มันเยอะเกินไปนะคะ เอาเฉพาะเรื่องที่เอ่อที่หวานอยากดูแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะเลือกจากอะไรนะคะ ก็เลือกจากที่หวานอยากดูนะคะ มาที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหลายๆเรื่องมันยังไม่มีชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ต้องใช้ชื่อภาษาอังกฤษไปก่อนนะคะ หรือไม่ก็ใช้ชื่อตัวแปลของนวนิยายต้นฉบับละกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ ไปภูเขาและทะเลค่ะ Go to the Mountains and Sea นะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณเฉิงอี้นะคะ คิดถึงมากเลยค่ะ ปีนี้ยังไม่เห็นผลงานจีน costume โบราณของเฉิงอี้เลยนะคะ ถ่ายทำไว้หลายๆเรื่องเลยนะคะ เรื่องนี้ประกบกับนางเอกสุดสวยเลยค่ะ คุณกูลี่นาจานั่นเองนะคะเนื้อเรื่องย่อนะคะ อ้างอิงตามนวนิยายต้นฉบับก็จะเป็นเรื่องราวของเสี่ยวหมิงมิงนะคะ ซึ่งก็เป็นแหมผู้ที่ติดนวนิยายศิลปะการต่อสู้มากๆเลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรงานอดิเรกคือการอ่านนิยายต่อสู้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีไหวพริบสติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ จากนั้นก็พลุบมาเลยค่ะ เดินทางข้ามมิตินะคะ ย้อนเวลามาที่จีน costume โบราณ แล้วก็มาเป็นเสี่ยวซิวซุยค่ะ เป็นพระเอกของนวนิยายเรื่องนี้นะคะ แน่นอนว่านะคะ หนอนหนังสือนิยายตัวนี้ก็คือคุณเฉิงอี้นั่นเองค่ะ ก็ข้ามมิติมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นเสี่ยวซิวซุยค่ะ จากชื่อเดิมเสี่ยวหมิงหมิงนะคะ มาเป็นเสี่ยวซิวซุยจากนั้นนะคะ เขานั้นเก่งมากในเรื่องของเป็นจอมดาบหนุ่มที่มีศิลปะการต่อสู้เริ่มต้นแบบเออน้อยมากนะคะ <laughs> เรียกว่าอ่อนเปี้ยค่ะ อ่อนเปี้ย แต่ว่ามีความใจร้อนสุดๆเลยนะคะ เป็น เป็นนักดาบที่ฝีมือไม่ดีนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เขาไปแล้วเนี่ย เขาก็ด้วยความที่แบบเอออยากจะเรียนรู้แล้วก็เจริญเติบโตในสายนี้นะคะ จะเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงให้ได้ค่ะ เขาก็เลยค่อยๆนะคะ ปรับเปลี่ยนบุคลิกไม่ว่าจะเป็นการตัดเรื่องความหุนหันพลันแล่นใจร้อนออกไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับเอ่อแล้วก็ตั้งใจนะคะ ศึกษาค่ะ ก็ฝึกซ้อมใหญ่เลยนะคะ เพลงดาบ จนกระทั่งต่อมาเนี่ย เขาก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นพระเอกฮีโร่เลยค่ะ ผู้มีใจดีมีคุณธรรมมากๆ ปกป้องทั้งตระกูลแล้วก็ปกป้องทั้งแคว้นทั้งประเทศด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่ถ้าเป็นละครไม่รู้ว่าจะสร้างให้ย้อนเวลามาได้หรือเปล่าเนาะ แต่เอาเป็นว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วส่วนนี้นะคะ คือตัวของพระเอกนั้นสามารถจะเดินทางกลับไปยังเอ่อ ในยุคปัจจุบันของพระเอกได้นะคะ แล้วก็ยังไปเขียนนิยายด้วยเพื่อนๆ ไปเขียนนิยายแนววิชายุทธนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แบบเข้มข้นมากๆ แล้วก็โด่งดังในในแบบเอ่อยุคปัจจุบันที่เขาอยู่อีกด้วยนะคะ เรื่องนี้พวกเราก็ต้องรอดูเลยนะคะ คิดถึงคุณเฉิงอี้แล้วค่ะ ก็ต่อมานะคะ เรื่องต่อมาที่แอดหวานอยากดูมากก็คือ Fated Hearts ค่ะสำหรับเรื่องนี้คุณลีซินนะคะ คุณเฉินเจ๋อหยวน คุณเซี่ยเหมิง คุณจั่วเย่ แล้วก็มีคุณฉินเทียนวี่ด้วยนะคะ มีอีกหลายๆคนเลยเพื่อนๆเอาแค่ที่แบบพวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีหวานก็จะบอกรายชื่อไปนะคะสำหรับเอ่อ Fated Hearts เนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวอย่างออกมาให้พวกเราดูเรื่อยๆ โอ้โหค่ะหล่อมากนะคะ เฉินเจอหยวนแล้วก็คุณหลี่ซินเองก็สวยมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ทั้งคู่มาเป็นจอมยุทธนะอ่ะเรามาดูกันหน่อยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เอ่อต้นฉบับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบการเติบโตที่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ระหว่างตัวละครนะคะ ฟู่อี้เสี่ยว ซึ่งเป็นนักธนูหญิงในชุดแดงเพลิงค่ะ แล้วก็เฟิงซุยเก๋อนะคะ ซึ่งเป็นองค์ชายขององค์โตของของซูซานะคะ ซึ่งตั้งแต่ที่ได้มาพบกันนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งการเขาเรียกได้ไงมีคนคนหนึ่ง ซึ่งความทรงจำหายไปนั่นเอง แต่ว่าทั้งคู่นั้นจริงๆแล้วนะคะ เขาเป็นศัตรูกันก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอได้อยู่ร่วมกันใช้เวลาร่วมกันแล้วก็เกิดความรักนั่นเองนะคะ พอเกิดความรักแล้วต่อมาเนี่ยคนที่ความทรงจำแบบสูญเสียไปก็ความทรงจำกลับคืนมาค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ พอกลับคืนมาปุ๊บก็จำได้ อ้าว เอาละค่ะ ก็เต็มไปด้วยการแก้แค้น แล้วก็มีเรื่องราวของความเย้ายวน มีทั้งส่วนผสมของความหวานแล้วก็ความเศร้าด้วยนะคะนี้มันก็จะเป็นการแบบสู้รบนะคะ มีสายลับของสองอาณาจักร แล้วก็มีสำหรับทางด้านของผิงหลิงนะคะ สู้รบ เอ่อ ศึกที่ผิงหลิงเนี่ยค่ะ นางเอกของพวกเรานะคะ ได้ยิงธนูที่ที่ไปที่เฟิงซุยเก๋อเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นองค์ชายคนโตของทางซูซานะคะ ซึ่งลูกธนูของนางเอกเนี่ยก็พลิกกระแสของการต่อสู้เลยนะคะ เพราะนางไม่เคยยิงพลาดค่ะต่อมานางเอกของพวกเราเป็นผู้ที่ความทรงจำหายไป เพราะว่าบังเอิญตกหน้าผาหลังจากการต่อสู้ที่ที่ผิงหลิงนะคะ จากนั้นก็มาได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลหลิงแห่งหมู่บ้านผู้ชอบธรรมของฉวนหูจื่อซือค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ที่แห่งนี้แหละได้ด้านมาเจอนะคะ ก็คือได้มาเจอเฟิงซุยเก๋อ ซึ่งเฟิงซุยเก๋อก็ไม่ตายเนาะ แต่ว่าเป็นศัตรูเก่าแล้วก็เป็นพระเอกของเรื่องด้วยนะคะพระเอกนั้นจำนางเอกได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เลยต้องการใช้ฟู่อี้เสี่ยวนางเอกนั้นนะคะ เพื่อจะมาเป็นหมากค้นหาความจริงเบื้องหลังที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่ศึกที่เมืองที่ผึงหลิง อืม ทีนี้ทางด้านของฟู่อี้เสี่ยวเองก็ต้องการใช้นะคะ เฟิงซุยเกอมาเพื่อช่วยชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็สองคนก็เป็นศัตรูกัน ก็รู้แหละ แต่ว่าก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ แล้วในที่สุดก็ เรียกได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อีกหลายๆเหตุการณ์นั่นเองก็นิยายมันก็ยาวเนาะไปที่เมืองวี่จิงกันนะคะ มีความวุ่นวายโกลาหลค่ะ พวกเขาเองก็ต้องแบบผ่านความเป็นความตายนะคะ คือประมาณว่าเออ ก็รู้แหละว่าเป็นศัตรูแต่ว่าก็ต้อง <laughs> ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนั่นเอง แล้วพวกเขาก็แอบรักกันเงียบๆมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเส้นทางของพวกเขาที่เดินทางไปเนี่ยก็มีแต่คนตายเต็มไปหมดเลยค่ะ คือสถานการณ์นะคะ ค่อนข้างอึดอัดเพื่อนๆมันจะมีทั้งความเกลียดชัง การทรยศ การหลอกลวง แล้วก็มีเรื่องของความปรารถนาที่ไม่สมหวังนะคะ รวมทั้งการไม่สามารถจะปล่อยวางได้ด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเครียดๆนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องมาดูกันว่า โอ้โห มีคุณหลี่ซินอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจบ happy ending หรือเปล่านะคะ ต้องรอติดตามชมนะคะ เรื่องต่อมานะคะ Long for Fish ค่ะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อเดิมคือเซียนวี่นั่นเอง หรือเซียนหยู เซียนหยู เอ่อนำแสดงโดยคุณเฉินเฟยวี่นะคะ แล้วก็คุณหวังอิงลู่นั่นเองค่ะ เรื่องนี้มีนวนิยายที่แปลเป็นไทยนะคะ เพื่อนๆไปอ่านกันได้อะไรนะ วาสนาของปลาเค็มนะคะ หัวเราะกิ๊กกักเลยล่ะค่ะ ถ้าท่านใดไม่ถนัดอ่านนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาก็ไปฟังกันได้ที่ช่องลำนำรักนักเขียน Novel Lover นะคะ ถ้าท่านใดตั้ง Windows เป็นภาษาอังกฤษไว้จะเห็นชื่อช่องเป็น Art of Listening นะคะ ก็ช่องนั้นแหละค่ะ ไปฟังได้จนจบบริบูรณ์เลยนะคะ ตลกมากเลยค่ะ คือเล่าไว้นานแล้วนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นปกอะค่ะ มันก็จะมีปกตั้งแต่ข่าวลือเนาะ ที่ว่าเป็นน้องเจ้าลู่ซือกับดีแลนหวัง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นปกนะคะ หน้าปกเป็น <laughs> เฉินเฟยวี่ แล้วก็หวังอิงลู่นั่นเองค่ะ อย่าลืมไปฟังกันนะคะ เอาละเรื่องต่อมาอยากดูมากอีกค่ะ ก็บอกแล้ว episode นี้แนะนำแบบที่หวานอยากจะดูก็หลายเรื่องนะคะ A Dream Within a Dream ค่ะ เรื่องนี้คุณหลี่อี้ทงนะคะ คนสวยหน้าหวานกับคุณหลิววี่หนิงของพวกเรานั่นเองนะคะเรื่องนี้นะคะมันก็เป็นแนวเออแหวกแนวดีเหมือนกันเนาะ ก็คุณจะทำอย่างไรเอ่ยนะคะ เมื่อบังเอิญเข้าไปในโลกของสคริปต์ค่ะ แล้วก็กลายเป็นนางเอกที่ถูกคนร้ายนั้นฆ่าตายฆ่าตายฆ่าตาย ตายแบบทรมานทรมานทรมานนะคะ เพราะฉะนั้นนางเอกจะต้องหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่านางเอกนั้นจะพยายามขนาดไหนนะคะ แหมทุกๆทางแล้วทำงานหนักมากๆค่ะ โครงเรื่องนะคะ ก็ยังผลักให้นางนั้นไปอยู่ข้างกายของ ของเอ่อพระเอกก็คือหนานเหิงนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าคุณหลิววี่หนิงก็มารับบทหนานเหิงเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ โดนฆ่าตายครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่านับไม่ถ้วนเลย คือพอตายแล้วก็ reset ใหม่เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องเนี่ยก็จะมีแบบโอ้โหค่ะมีทั้งฉากที่นางเอกแบบโดนกักขังอยู่ในอยู่ในแบบจวนคฤหาสน์ของผู้มีอำนาจเนาะแล้วก็ต้องมาแข่งขันกันของแบบพวกผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยนะคะนางเอกของเราเข้าไปพัวพันหมดเลย แล้วก็มีเข้าไปพัวพันในเรื่องของการแย่งชิงอำนาจนะคะ มีทั้งในส่วนของตัวละครที่โหยหาความรักและอิสรภาพค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ความจิตใจแปรปรวนวิปริตนะคะ โหดๆของของพระเอกอย่างหนานเหิงอะไรเงี้ยก็มีให้สวมโซ่ตรวนนางเอกมีหลายอย่างค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าดูมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะประยุกต์หรือว่าจะดัดแปลงมาเป็นบทละครได้อย่างไรบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้มันเสียรสชาติ เพราะว่าตัวต้นฉบับมันก็มีความ dark dark อยู่นะคะ แล้วก็พระเอกก็อืมนั่นแหละ <laughs> ก็มีความโหดเหี้ยม แล้วก็คือต้องใช้คำว่าโหดเหี้ยมยกกำลังสองไปเลยนะคะสำหรับตัวของเอ่อหนานเหิงหวังนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราก็ต้องมาดูกันว่าโชคชะตาของนางเอกนั้นนะคะ จะมีสักครั้งไหมนะคะ อย่างน้อยครั้งสุดท้ายที่นางเอกของพวกเรานั้นจะรอดนะคะ สวยมากค่ะสำหรับคุณหลี่อี้ถงในเรื่องนี้นะคะ ต่อมานะคะเรื่อง Love of the Divine Tree ค่ะสำหรับเรื่องนี้เติ้งเหวยพระเอกเต็มตัวแล้วอยากดูมากเลยหล่อมากๆค่ะ เป็นทั้งฝ่ายเซียนแล้วก็ฝ่ายมารเลยนะคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะ แล้วก็นางเอกก็คือเซียงฮั่นจือนั่นเองค่ะ เซียงฮั่นจือนะคะ แล้วก็ร่วมด้วยคุณเฉินชินไห่แล้วก็ทางด้านไอมี่ด้วย อยากดูผลงานน้องๆนะคะ เอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวแบบเออที่เขามีความผูกพันกันกับทางอาจารย์ของตัวเองก็คือมู่ชิงเกอ แต่ว่ามู่ชิงเกอนั้นก็มีเรื่องราวเนาะจากเมื่อเมื่อชีวิตที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องเสียชีวิตไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามพระเอกของพวกเราก็ช่วยเต็มที่เลยนะคะ ก็พยายามจะให้ต้นไม้เนี่ยมันแบบออกออกผลออกมา เพราะว่าผลนั้นก็จะคือการกลับชาติ คือการฟื้นมาได้ของมู่ชิงเกอนั่นเอง แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องราวสับสนเล็กน้อยนะคะ ว่าเออ คือมู่ชิงเกอเองก็มีน้องสาวมีพี่สาวอะไรแบบเนี้ยก็ต้องมาหากันว่าเออผลไหน <laughs> ผลไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่มาเปิดเผยปมชีวิตของพระเอกด้วยนะคะ ในช่วงที่แบบเออตอนแรกเป็นอาจารย์ซูอี้ซุยอยู่ดีๆ แล้วต่อมาเดี๋ยวกลายเป็นมารได้อย่างไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวของพระเอกนั้นสาบานว่าจะปกป้องเอ่อนางเอกเนี่ยตลอดไปเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าจะโรแมนติกมากๆ ก็อยากดูอยากดูบทละครที่มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหวานว่าเรื่องราวการเดินเรื่องในนิยายของเรื่องนี้ค่อนข้างจะแบบโบราณอะได้ได้กลิ่นเก่าๆ <laughs> เป็นเทพนิยายแนวเก่าๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้คนเขียนบทที่ที่เก่งแล้วก็มีกึ๋นน่ะต้องมีกึ๋นน่ะถึงจะดัดแปลงแล้วทำให้คนคนดูแล้วไม่เบื่อเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังนวนิยายเรื่องนี้นะคะ ไฮไลท์สนุกสนุกของเรื่องนี้หวานก็เล่าไว้ที่ช่องลำนำรักนักเขียนเช่นเดียวกันนะคะก็ช่องนั้นก็เหมือนกันค่ะ เรื่องไหนที่หวานชอบหวานก็จะเอาลงไว้นั่นเองนะคะ <laughs> ก็สามารถที่จะไปรับฟังกันได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ต่อมาเรื่องต่อมานะคะ The Blossoming Love ค่ะ เรื่องนี้นะคะ คุณจางปินปิน แล้วก็มีคุณอะไรนะ คุณจางหย่าซิน แล้วก็มีคุณหวังตู้ด้วยนะคะ หวังตู้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็น่าสนใจนะเพื่อนๆ คือมันเป็นเรื่องเล่าประมาณว่าตำนานเนี่ยในสมัยโบราณกาลนะคะ มีจักรพรรดิอยู่องค์หนึ่งชื่อว่าเจ้าหมิงค่ะ ก็ไปสวดภาวนานะคะ เพื่อให้ประชาชนของตัวเองมีความสงบสุข ให้แคว้นมีความร่มร่มเย็นเป็นสุข แล้วจากนั้นจักรพรรดิเจ้าหมิงก็เสียสละตัวเองนะคะ เพื่อไปต่อสู้ค่ะกับเหล่าบรรดาเทพเจ้าด้วยแหละ แล้วหลังจากการตายของแน่แน่นอนนะคะ หลังจากการตายของจักรพรรดิเจ้าหมิงแล้วนะคะ ทางด้านคนรักของเขาก็ได้ไปแบบว่าเก็บเก็บจิตวิญญาณของเขาเอาไว้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเสียใจแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้ค่ะ แล้วก็เลยทำให้สถานการณ์การกลับชาติมาเกิดนะคะ ของเจ้าหมิงก็คือคนรักก็รอนั่นเอง ในเวลาต่อมานะคะ เวลาผ่านไปเรื่อยๆมาจริงๆค่ะ เจ้าหมิงนะคะ จากไอ้วิญญาณที่เก็บเก็บได้เนี่ย ก็กลับชาติมาเกิดเป็นเชี่ยเฉียเฉิน ซึ่งเป็นผู้นำของของสำนักเซียนนะคะ เพื่อนๆ เอาล่ะ ทีนี้ทางด้านสำนักเซียนนะคะ แล้วก็ทางด้านของวังไข่มุกเนี่ย ซึ่งเป็นคนอดีต อดีตชาติที่แล้วก็เป็นคนรักของเจ้าหมิงนะคะ อยู่ที่ไอ้วังไข่มุกเนี่ยแหละค่ะ ก็กลายมาเป็นมู่เฉียนหลิงค่ะ ซึ่งก็เป็นเหมือนนักบุญแห่งอาณาจักรแห่งลัทธิมืดนะคะ นี้ในที่สุดเนี่ยทั้งคู่ก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในโลกมนุษย์ แต่ว่าพวกเขานั้นน่ะลืมอดีตของตนไปแล้วนะคะ คือแต่ก่อนนั้นเป็นคู่รักกันค่ะแต่พอมาเกิดใหม่ปุ๊บนะคะ ก็กลายเป็นคู่แข่งขันกัน แล้วก็เรียกได้ว่าทาง ทางพระเอกนั้นดันมาอยู่ฝั่งเซียน แล้วนางเอกนั้นก็อยู่ลัทธิมืดนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบฝ่ายมันมานนิดหนึ่งค่ะ นี่ทางด้านมู่ฉวนหลิงนะคะ ก็ช่วยชีวิตเชี่ยเฉือเฉินเอาไว้ ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ในพื้นที่ของลัทธิมืดเนี่ยแหละค่ะ จากนั้นก็ขู่ว่าเออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเธอเธอเราเอามาคือทวงบุญคุณ เออ <laughs> ใช้คำง่ายๆ คือทวงบุญคุณหลังจากช่วยชีวิตแล้วก็ทวงบุญคุณนั่นเองนะคะ ต้องรับใช้โน่นนี่นั่นนั่นเองค่ะ นี่ทางด้านของพระเอกเองก็ต้องรับปากเนาะ เพราะว่าแหมผู้หญิงช่วยชีวิตเอาไว้แล้ว แล้วก็ไม่อยากติดหนี้บุญคุณตัวเองก็เย่อหยิ่งเป็นเซียนใช่ไหมล่ะ นี่ในกระบวนการนี้แหละค่ะ ในกระบวนการที่ตอบแทนบุญคุณกันอยู่ พวกเขาก็ตกหลุมรักกันอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นแนวเซียนเสียนะคะ มันก็ต้องมีด่านเคราะห์ทดสอบชีวิตกันไปกันมาค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะอีกแล้วค่ะมู่เฉียนหลิงนั้นก็เอาสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยใต้ล่าแห่งนี้อีกนะคะ แต่ว่าเชี่ยเฉียเฉินก็เปลี่ยนโชคชะตานะคะของเขาแล้วก็แบบอ่ะไม่เอากลับไปคืนสู่อดีตเลยค่ะ เพื่อช่วยเหลือมู่เฉียนหลิงนะคะ ซึ่งหายนะแห่งนิรันดร์ก็เลยสิ้นสุดลงนั่นเองค่ะ ในที่สุดนะคะ วิญญาณของเชี่ยเฉียเฉินนั้นก็กลับมาหาเจ้าหมิงค่ะ แต่ว่าร่างของเจ้าหมิงนั้นได้กลายเป็น ร่างของเจ้าหมิงนะคะ ได้กลายเป็นเหมือนกับเหมือนกับเสื่อมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสื่อมเซียนเสื่อมเซียนเออไปแล้วนะคะ ทางด้านของมู่ฉวนหลิงเองก็เลยต้องมีหน้าที่อีกค่ะ ไปปลุกไปเขาเรียกว่าอะไรต้องไปเอาร่างขึ้นมาแล้วก็ใส่กระดูกเซียนลงไปอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องนี้บอกได้เลยว่าโอ้โห ลากสุดๆ คือลากคือลำบากยากเข็นมากๆเลยนะคะ กว่าที่พวกเขานั้นจะมีแบบความหวังที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ถือได้ว่าโชคชะตาเล่นตลกกับพวกเขามากๆเลยนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนาะในที่สุดแล้วนะคะ ตัวของมู่ฉวนหลิงนั้นสามารถที่จะเออปลุกความเป็นความเป็นเซียนนะคะของเจ้าหมิงกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิม แล้วก็นี่แหละขจัดภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็นำสันติสุขมาสู่ใต้ล่านะคะ แล้วพวกเขาก็สามารถจะอยู่ด้วยกันได้นั่นเองค่ะ ก็คือมาเป็นฝ่ายเซียนเซียนด้วยกันนะคะ แต่ถามว่าถ้าเอามาสร้างเป็นละครเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะตัดจบตรงไหนเท่านั้นแหละเพื่อนๆ จบได้ทุกแบบเลย ปลายเปิดก็ได้นะคะ จบฉากตุยก็ได้ จบฉากที่กลับมาเจอกันก็ได้ค่ะ ก็โอ้ยต้องไปวัดใจกับฝ่ายผลิตกันเองในตอนที่ on air นะคะ ต่อมานะคะ เรื่องต่อมาที่อยากดูนะคะ นั่นก็คืออะไรนะ Remnant of the River Immortal ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็จะมีคุณไปลู่แล้วก็เจิ้งซุนซีนั่นเองนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษแปลกๆดี Remnant เรื่องนี้โอ้โหค่ะ ก็อีกแล้วก็อักเลือดกันเต็มๆอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะของหลี่เหิงเหมินเดิมทีเนี่ยนางก็เป็นศิษย์แบบหญิงธรรมดาใสๆของทางจิงอุ่นเหมินในในหุบเขาเอ่ออยู่ฟ่านค่ะ นี้แม้ว่าภูมิหลังของนางนั้นจะไม่โดดเด่นแล้วก็รูปร่างหน้าตาสติปัญญาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีผู้ชายมารักหลายคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านป๋ายโยหู ท่านต้าเฉิงเชียนซุนนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่ามาจากไอหอสายฟ้าละกันนะคะ ชื่อว่า Thunder Hall ที่ซ่อนเร้นอยู่บนหุบเขานะคะ ตันเชียนั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะ ก็ในนิกายมันมีหลายสำนักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไอไอหอสายฟ้านี่แล้วก็ยังเป็นไอจิวซ่งเทียนอีกนะคะ ก็ถือไอจิวซ่งเทียนนี้เป็นนิกายเต๋านั่นเองค่ะ นี้หลังจากนั้นนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยค่ะ ก็คือมีประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของ ความรักแล้วก็การเลิกลาแล้วก็มีเรื่องของการสูญเสียลูกชายด้วยนี่ก็คือความเป็นนางเอกเรียกได้ว่าถูกทรมานถูกทรมานเสร็จกระอักเลือดแล้วก็ถูกสังหารนะคะซึ่งความคิดเดียวของฮั่วลู่เย่ก็คือการฆ่าคนฆ่าคนฆ่าคนนะคะที่ผนึกพลังเวทของนางเอาไว้ค่ะทางด้านของไปจิวซือนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าตอนแรกเลยทักษะของนางก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็นั่นแหละตายเร็ว <laughs> ตายเร็วไปก่อนแต่เรื่องนี้มันเป็นเทพนิยายเพื่อนๆตายแล้วก็ฟื้นฟื้นได้ในอีกชีวิตหนึ่งนั่นเองนะคะทั้งสองก็รู้จักกันมาตั้งแต่กำเนิดจักรวาลค่ะก็จะมีเรื่องเล่าเป็นตำนานมาเรื่อยๆจากนั้นก็ฝึกฝนร่วมกันแล้วก็แปลงร่างโน่นนี่นะคะแล้วก็แหล่งพลังที่มาของพลังเนี่ยก็มาจากที่เดียวกันด้วยค่ะคือมันเป็นอย่างนี้นะคะถ้าคนหนึ่งเนี่ยมีพลังเข้มแข็งมากขึ้นอีกคนหนึ่งจะอ่อนแอลงแล้วหากคนหนึ่งตายเนี่ยอีกคนหนึ่งก็จะไม่รอดเช่นเดียวกันนะคะพวกเขานั้นไม่สามารถจะมารวมตัวกันได้เพื่อนๆเออแต่ว่าต่อมานะคะพวกเขานั้นก็มานี่แหละมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะกลายเป็นมนุษย์แล้วก็ไปมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีไปเกิดในวังด้วยนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบอุดมคติที่สุดนั่นเองแล้วก็ ปิดผนึกนะคะอีกคนหนึ่งเอาไว้ในร่างกายของของเขานะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็พวกเขาสามารถจะอยู่รอดได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้นเองก็คือต้องถูกมีหนึ่งมีหนึ่งคนที่จะต้องถูกผนึกไว้ในร่างนั่นเองเรียกได้ว่าเรื่องนี้เจ็บหนักค่ะเจ็บสาหัสเลยนะคะแต่ว่าเจอไปลู่เข้าไปแล้วก็เจอเจิ้งซุนซีเข้าไปก็มั่นใจในฝีมือได้ค่ะรอคอยเลยนะคะรอคอยที่จะได้ดูนะคะเรื่องต่อมานะคะอยากดูไอ้เวอร์ชันนี้ค่ะ Fox Spirit Matchmaker นะคะ Sword and Beloved ค่ะที่เป็นเวอร์ชันของเฉิงอี้แล้วก็หลี่อี้ถงนะคะแล้วก็มีน้องฉางฮั่วเซินรวมทั้งกัวจินเฉินแล้วก็เหอรุ่ยเซียนด้วยนะคะก็ร่วมแสดงอยู่ด้วยก็เป็นเซตเดียวกับที่คุณหยางมี่แสดงกับคุณกงจินเนาะแต่ว่าเป็นคนละภาคกันคนละตอนนะคะนี่เป็นภาคของเฉิงอี้แล้วก็หลี่อี้ถงนั่นเองค่ะก็เรื่องราวของภาคนี้นะคะแน่นอนว่าเจอเฉิงอี้ก็ต้องมีวิชายุทธเนาะก็เนื่องจากว่าทางด้านฟู่กุยเนาะก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเขานั้นถูกพาออกไปนะคะแบบเขาจึงถูกพาออกไปล่าสัตว์ประหลาดเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะคะในช่วงที่เขาจำความขึ้นมาได้ค่ะเขายังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะแล้วก็ไม่มีประสบการณ์จากโลกภายนอกเลยดังนั้นนะคะสิ่งที่เขาคาดหวังคือเขาอยากจะไปพัฒนาทักษะดาบของเขานั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยก้าวหน้าในช่วงแรกค่ะแต่ว่ากันนั้นนะคะในที่สุดแล้วเขาก็ได้ออกมาด้านนอกค่ะเพื่อนๆแล้วก็การมาถึงที่หวังฉวนนะคะก็ทำให้ได้มารู้จักนะคะกับทางชิงถงอะไรเงี้ยค่ะมีฟูกุ้ยมีชิงถงแล้วก็ทางด้านฟูกุ้ยเองนะคะก็ ค่อยๆแบบพัฒนาด้านเพลงดาบนะคะของเขามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่ามาเกี่ยวข้องกับการใช้ต้นไม้ไอ้แห่งความขมขื่นนั่นแหละเพื่อเพื่อที่จะเอาเขาเรียกอะไรวะใช้จิตนะคะของปีศาจนั้นให้มันมีความแข็งแกร่งคืออยู่ใกล้อยู่ใกล้หวงเฟิงหลิงนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะมีตัวละครหลายตัวเพื่อนๆค่ะในเรื่องนี้น่าน่าดูอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการฆาตกรรมอย่างชาวเจียนจงนะคะที่สังหารสังหารท่านหว่นไปนะคะ แล้วก็กล่าวโทษป้ายสีไปให้ตระกูลจินคือจินหลิงหลินอีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นปีศาจงูนั่นเองนะคะ ก็ทำให้พระเอกของเราก็ไปทั่วๆเลยนะคะ <laughs> ไปทั่วๆค่ะ มีทั้งความเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็มีทั้งการไถ่ถอนคือแบบปรับความเข้าใจนะคะ มีหลายอย่างในเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะคะอ่าละค่ะโอ้โห นี่ก็หลายเรื่องแล้วเนาะ เดี๋ยวใน episode ถัดไปค่อยมาอัปเดตนะคะ ในเรื่องอื่นๆต่อ โอ้โห มีเยอะแยะมากมาย น่าดูมากๆ ที่กำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็ที่ถ่ายทำไปแล้วเนาะ อย่างปรปักษ์จำนนเองก็อยากดูนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ เพื่อนๆล่ะคะ อยากดูเรื่องอะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวหวานจะได้หยิบไอ้ที่ยังไม่ได้แบบว่าพูดถึงเนี่ยมาพูดถึงใน episode ถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ